ครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรวันนี้ผมก็มากับน้องเฮงเฮงนะครับก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านอีกแล้วนะครับในการพยากรณ์ดวงชะตาในครั้งนี้นะครับเป็นการพยากรณ์ช่วง ดาวกำลังจะเรียงกันโดยเฉพาะดาวอาทิตย์ ดาว จันทร์ นะครับโลกโดยมีโลกอยู่ตรงกลางนะครับเกิดเป็นพระจันทร์เพ็ญวันที่21เนี่ยวันที่ 21 เนี่ยนะครับเกิดเป็นพระจันทร์เพ็ญนะครับที่ราศีมีนนะครับจะเกิดสิ่งใดต่อชาวลัคนาราศีพิจิก ก่อนฟังคำทำนายทายทักก่อนฟังคำพยากรณ์กดถูกใจกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนับจากนี้ไปเลยวันที่คุณดูคลิปนี้ไปประมาณถึง8พฤศจิกาคุณมีโอกาสเกิดโชคคุณมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้พิเศษคุณมีโอกาสเกิดช่องทางในการก่อเงินนะครับคุณมีโอกาสที่จะมีลาภผลบางอย่างให้ใจต้องโฟกัส มีความคิดที่จะโฟกัสไปเรื่องลาภผลรายได้สิ่งต่างๆที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จบางอย่างเข้ามาสู่วิถีของดวงชะตา เป็นช่วงที่สถานการณ์บางอย่างที่คุณจะควบคุมไม่ได้โดยเฉพาะการปะทะจะเกิดขึ้นกับคุณได้คุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะนะในดาวเนี่ย นะทำให้คุณต้องทะเลาะกันโดยไม่จำเป็นกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือญาติพี่น้อง จะเกิดขึ้นกับชะตาคุณด้วยให้ระวังการปะทะหรือท่านใดที่ทำงานประจำอยู่ถ้าคุณทำงานประจำอยู่ในช่วงจังหวะนี้ให้คุณระวังการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน ที่เป็นพวกแนวหน้าพวกที่มันอยากพวกอยู่หน้าขององค์กรหรือพวกที่แบบ พวกที่มันแบบ มีโน้ตฮาวหน่อยจะอาจจะทะเลาะกับเขาในช่วงนี้นะครับให้ระวังความใช้คำว่าไหวพริบหรือความฉลาดหรือองค์ความรู้บางอย่างของคุณเนี่ยจะทำให้ตัวคุณมี เรื่อง อันตรายเข้ามาสู่จิตใจเช่นมีคนมาหมั่นไส้คุณถ้าคุณโชว์ทักษะอะไรบางอย่างในช่วงนี้ จะมีคนมาขัดขวางหูขวางตาคุณระวังการปะทะอันเนื่องมาจากงาน ของคุณที่ทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้จะมีคนมาขวางหูขวางตา มีพวกแบบมืออาชีพเหมือนทำตัวมืออาชีพนะท่านใดทำงานร่วมกับคนอื่นหลายคนเนี่ย มาแบบ เขาเรียกว่ามาแบบ ข่มคุณอะหรือว่าเป็นลักษณะของแบบมีการขัดแย้งกันอันเนื่องจากงานก็แล้วกันนะครับช่วงนี้อาจจะมีงานแก้ไขปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นหรือมีเหตุการณ์ให้การตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานของคุณนะครับหรือว่าคุณจะหวังผลบางอย่างเกี่ยวกับงานคุณ นะบางท่านที่ตกงานก็จะโฟกัสเรื่องงานมากขึ้นหรือมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้พิเศษสำหรับคนไม่มีงานประจำมีโอกาสเกิดช่องทางรายได้พิเศษด้วยก็ได้นะ หรือว่าคุณกำลังมองหางานมองหาหรือรอคอยงานอยู่เนี่ยให้คุณรออีกหน่อยนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ดวงชะตาเนี่ย ช่วงนี้ไปเนี่ยไปปลายเดือนนี้ไปถึง8พฤศจิกาเป็นจังหวะและโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพิจิก ควรทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีคนมาเข้าก้าวก่ายหน้าที่การงานของคุณสำหรับท่านใจที่ทำงานสิ่งใดอยู่ไม่ว่างานประจำหรือส่วนตัวโฟกัสเรื่องราวของตัวเองเพราะจะมีคนอื่นมาโฟกัสในกิจกรรมในวิถีของดวงชะตามีคนมาขวางหูขวางตาคุณได้ง่ายนะ โดยเฉพาะคุณจะหยิบจับทำสิ่งใดอาจจะมีความท้าทายบางอย่าง หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องให้แบบอึดอัดเกี่ยวกับงานก็ได้ มีงานน่าเบื่อมีการอึดอัด นะครับมันแปลลักษณะที่ว่า มีงานเอกสารมากขึ้นนะครับแต่ว่าในดวงดาวบอกว่า ท่านใดที่มีช่องทางรายได้พิเศษอ่ะมันมีโอกาสที่จะทำลาภผลบางอย่างให้กับคุณได้นะครับแล้วก็ในดาวเนี่ย อาจจะมีคนใกล้ตัวมาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางการเงินคุณ จะเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นเพื่อน นะครับรวมไปถึงว่าคุณมีโอกาสที่มีการ เล่นแร่แปรธาตุเรื่องเงินนะครับหรือเอาเงินไปล่อลงทุนอะไรบางอย่างแล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างที่ต้องจัดการสร้างเขาใช้คำว่าสมดุลทางรายได้และค่าใช้จ่ายบางอย่างของคุณ มีการจัดการบริหารรายรับรายจ่ายบางอย่างแล้วก็หากคุณมีความต้องการที่จะมีชีวิตทางการเงินที่ดีเนี่ยช่วงนี้เนี่ย คุณพยายามล่อสิ่งต่างๆที่จะนำมาซึ่งลาภผลให้มากศึกษาให้มากเพราะว่าคุณจะมีโอกาสได้องค์ความรู้ที่ดีดาวเนี่ยมันกระตุ้นให้คุณเนี่ยมีการเชื่อมโยงจิตใจบางอย่างที่จะเข้ามาสู่ในเรื่องของปัญญาคือเป็นลักษณะของเอาง่ายคือจะได้องค์ความรู้ที่จะก่อให้เกิดลาภผล ถ้าคุณเอาตาเอาหูเอาสิ่งบางสิ่งไปฟังในสิ่งที่ดีตาไปฟังที่ดีหูไปฟังสิ่งที่ดีจะล่อผลประโยชน์ล่อลาภผลบางอย่างมาสู่ชีวิตคุณไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเพราะว่าดาวช่วงนี้ถ้าได้องค์ความรู้ได้สดับอะไรบางอย่างจะนำลาภผลนำผลกำไรหรือสร้างเป็นรายได้พิเศษได้ นะพยายาม ฟังในสิ่งที่ดีในช่วงจังหวะที่ดาวมาลักษณะนี้การติดต่อการสื่อสารจะนำมาซึ่งเงินหรือการพูดคุยการทำอะไรต่างๆกับคนใกล้ตัวหรือผู้รู้ต่างๆจะนำมาซึ่งองค์ความรู้องค์ประกอบในการได้เงินหรือว่าแปลว่า มีคนมาปรึกษาอะไรบางอย่างคุณในสิ่งที่คุณถนัดหรือตัวคุณจะได้ให้คำปรึกษาคนอื่นหรือไม่แค่นั้นคุณไปปรึกษาคนอื่นก็ได้เป็นลักษณะนี้นะในดวงดาวเนี่ย แล้วเป็นจังหวะที่คุณเนี่ย อาจจะมีเหตุการณ์ให้อย่างที่บอกว่าปวดหัวสายตาเจ็บตาใช้สายตาเยอะความดันปากฟันมีบาดแผลเกิดขึ้นนะครับปวดท้องอะไรลักษณะนี้ได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ลีลาชีวิตอาจจะเจ็บป่วยได้ง่ายนะแต่ว่าถ้ามีการเดินทางดวงบอกว่าจะมีการเดินทางไกลมีการเดินทางบ่อย นะครับเกิดขึ้นด้วยนะในดวงดาวเนี่ยแล้วก็พลังงานชีวิตคุณจะมากขึ้น นะครับให้ระวังส่วนหัวนะ ส่วนบนหัวหมายถึงคอเนี่ย คุณอาจจะไปชนนู่นชนนี่ได้ง่ายนะครับหรือว่ามันแปลว่าตามร่างกายคุณอาจจะมีรอยขีดข่วนคุณลองไปสังเกตให้ดูบางทีคุณอาจจะไม่ได้ สังเกตมันก็ได้นะครับนะมันจะมีรอยแผลเกิดขึ้นได้ง่ายในช่วงจังหวะนี้นะครับแล้วเป็นจังหวะที่ลีลาชีวิตนะครับนะก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นในดวงชะตานะครับเป็นจังหวะที่ดวงดาวเนี่ย หากคุณใช้สติปัญญามีแผนการอะไรบางอย่างที่ดีต้องบอกว่าเดือนนี้ จะมีมุมที่ดี เพราะว่าแผนการวางแผนเนี่ยจะดีมากถ้ามีการวางแผนหมายถึงคาดการณ์ในสิ่งต่างๆล่วงหน้า นะครับเป็นขั้นเป็นตอนช่วงนี้คุณจะ มีสิ่งที่ดีด้วยกำลังของดวงดาวเนี่ยนะครับจะส่งผลกับวิถีความเป็นไปแล้วก็ดาวการงานคุณก็จะตีโกนไปถึงดาวที่ดีนะครับก็ต้องบอกว่าการงานคุณมีโอกาสที่ดีนะครับ นะก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับที่รอโอกาสการเปลี่ยนแปลงงานในช่วงก่อน8พฤศจิกายนนี้มีโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับแต่ในช่วงตุลาท่านใดที่ทำงานประจำอยู่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีเรื่องอึดอัดมีเรื่องเบื่อหน่ายนะครับมีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือการงานอาจจะผิดพลาดได้ง่ายต้องระวังโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงก็ต้องอย่าประมาทนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะมีโอกาสท่านใดที่มีความรักนะจะมีโอกาสที่ได้ ใช้ชีวิตร่วมกันหรือมีช่วงเวลาบางอย่างที่ดีร่วมกันนะครับ มันแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับ คุณควรที่จะหาเวลาทำกิจกรรมเชิงบวกร่วมกันนะครับให้มากนะครับเพราะว่าเป็นจังหวะดวงดาวที่มีมุมที่ดีนะครับเป็นจังหวะที่ดี ที่จะแบบ มีโอกาสสูงที่จะได้แบบได้ความรักอ่ะได้เติมเต็มความรักอ่ะเพราะว่าดาวความรักนั้นโคจรโดดเด่นเป็นจังหวะที่ดีมีโอกาสเกิดรักลับๆหรือมีคนมีขั้นมีตำแหน่งเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณก็ได้นะครับนะหรือว่ามีรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือว่ามันคุณไปเล่นโพสต์โซเชียลโพสต์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีคนเข้ามาเซลล์คุณก็ได้นะครับหรือมันเป็นรักที่ยังเปิดเผยไม่ได้นะครับนะแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณอาจจะมีกิจกรรมดีๆกิจกรรมสนุกสนาน รื่นเริงเกิดขึ้นกับดวงชะตาโดยเฉพาะหลังตุลาไปปลายเดือนไปตุลาจะมีกิจกรรมสังคมกิจกรรมกลุ่มกิจกรรมดูหนังหรือได้ดูหนังดูคือถ้าไม่มีกิจกรรมกลุ่มเนี่ยมันจะแปลว่า จะมีคนเข้ามาหาคุณมีเพศตรงข้ามเข้ามาติดต่อหรือว่าเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมดึงดูดมีคนเข้ามาชอบหรือว่ามีใครบางคนเอาใจมาผูกพันนะครับหรือคุณจะมีกิจกรรมสังคมมันรวมไปถึงว่าคุณมีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่รู้สึกพึงพอใจ รวมถึงท่านใดที่นั้นก็อาจจะมีแฟนเก่า ติดต่อเข้ามาก็ได้หรือไม่เช่นนั้นมีเรื่องราวให้นึกถึงแฟนเก่านะครับสำหรับคนที่มีแฟนเก่านะครับหรือมันรวมไปถึงว่าจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณหรือว่ามีคนในครอบครัวจะเกี่ยวพันกับเรื่องเพศตรงข้าม กับเรื่องแฟนคุณกับเรื่องคนรักคุณอะไรนะลักษณะนี้ก็ได้หรือแฟนคุณ กับครอบครัวได้เจอกันหรือครอบครัว ของคุณ ได้พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณหรือเอาใจมาผูกพันถามทุกข์ถามสุขคุณ ก็ได้นะครับแต่ว่าในดวงดาวเนี่ยอาจจะพบ เพราะว่าในดวงนี้ในช่วงนี้นะครับคุณจะเนื้อหอมมากขึ้นนะโดยเฉพาะหลังเดือน กันยานี้ไปนะครับคุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะครับเป็นพิเศษนะครับคนใดที่โสดมานานจะมีโอกาสพบรักพบเจอเพศตรงข้ามหรือมีความรักเข้ามานะครับแม้มันลงเอยหรือไม่ลงเอยก็ตามแต่ว่าดาวมันบอกว่ามีกระตุ้นให้เกิดเพศตรงข้ามให้ได้เจอหรืออยู่ดีๆไปร้านได้ไปร้านอาหารนานๆทีไม่ได้ไปหรือได้กินของอร่อยนานๆทีไม่ได้กิน นะครับหรือมันรวมไปถึงว่ามีโอกาสได้เจอเพศหญิงเป็นผู้หญิงถ้าผู้ชายนะจะได้เจอผู้หญิงที่ไม่ได้เคยได้เจอแล้วได้คุยกันถูกคอคุยกันโดยบังเอิญแล้วก็ผ่านไปก็ได้ หรือมันรวมไปถึงว่าเจอใครบางคนทางโลกออนไลน์ก็ได้นะครับหรือไม่เช่นนั้นผู้ชายเจอผู้หญิงผู้หญิงก็เจอผู้ชายนะคือสลับกันนะครับ เป็นลักษณะนั้นก็คนที่คุณไม่เคยคุยก็ได้หรือคนเคยคุยก็ได้นะแต่มันมีโอกาสที่จะมีการพูดคุยอะไรบางอย่างนะครับมีการสื่อสารกับเพศตรงข้ามนะครับเข้ามาแล้วรู้สึกดีคือจะมีคนเข้ามาสัมพันธ์กับคุณ นะครับเป็นดวงชะตาเป็นจังหวะที่อาจจะมีความลับบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ คุณไปสังเกตให้ดีอาจจะมีความลับบางอย่างของคุณเกิดขึ้นหรือความลับบางอย่างของคุณถูกเอาไปพูด หรือมีคนนินทาคุณลับหลังคนใกล้ตัวคุณเอาคุณไปนินทาอะไรลักษณะนั้นนะครับในช่วงนี้ยังมีคนใกล้ตัวพร้อมที่สนับสนุนช่วยเหลืออาจจะเจอเพื่อนเก่าคอนเน็กเก่าเครือข่ายเก่าก็ได้นะครับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นเป็นจังหวะที่ มีโอกาสได้สิ่งที่มันพึงพอใจทางจิตใจเข้ามา ด้วยนะครับอาจจะเป็น เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ในบ้านก็ได้นะครับแล้วก็เป็นหนังสือเป็นตำราหรือได้เสพข้อมูลข่าวสารได้มีกิจกรรมดูหนัง ฟังเพลงมากขึ้นก็ได้หลังไปตุลาเนี่ยคุณคือท่านใดที่แบบ ยังไม่มีเรื่องสุนทรีเข้ามาในจิตใจเนี่ยพอตุลาเนี่ยนะครับพอหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีมุมที่จะมีเรื่องสุนทรีมีเรื่องดึงดูดมีเรื่องให้คุณนั้นดึงดูดเบียดกันกิจกรรมที่เป็นลักษณะของ ดนตรีเต้นรำกิจกรรมรื่นเริงสนุกสนาน นะครับบางอย่างเข้ามานะครับ ได้พบปะได้กินของถูกปากอะไรลักษณะนั้นในดวงนะครับแต่เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องระวังการรายจ่ายต่างๆคุณจะมากขึ้น นะแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณเนี่ย ที่รอการจัดการเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาตต่างๆก็มีมุมที่ดีนะครับ นะก็ในดวงชะตาเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยในช่วงนี้ไปนะจนถึง8พฤศจิกายนเนี่ย เป็นช่วงที่แผนการลงทุนต่างๆเช่นรายได้จากการเก็งกำไรต่างๆถ้ามีนะ ครับในช่วงนี้ ก็ต้องระวังการโจรกรรม <laughs> ถูกโจรกรรมถูกช่วงชิงหรืออยู่ดีมีแก๊งมิจฉาชีพโทรมาหาคุณมาหลอกลวงคุณได้ง่ายๆนะนี่จะไปให้ข้อมูลใครง่ายนะครับในช่วงจังหวะนี้จะมีคนมาคอยขัดลาภคุณขัดผลประโยชน์บางอย่างกับคุณก็ได้แล้วก็จะมีเรื่องจุกจิกกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องไม่เช่นนั้นญาติพี่น้องเจ็บป่วยนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกที่รอการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ย้ายที่อยู่อะไรลักษณะนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ตลอดนะครับหรือไม่เช่นนั้นคุณที่รอการจัดการกับมรดกหรือบ้านรถอะไรต่างๆนะครับก็มีมุมที่ดีตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีลาภจากจะได้ลาภเป็นมรดก หรือได้เป็นที่ดินหรือได้หลักทรัพย์หรือมันแปลว่าเลข เกี่ยวกับรถเก่าบ้านเก่า คนแก่คนตายไปแล้วให้โชคนะครับวันนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมเลขมือถือเลขตัวคุณด้วยนับจากนี้ไปเลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ